ขอต้อนรับเข้าสู่เกม ArcheAge กับผม MRSilver นะครับ ใน part นี้เราก็จะมาพูดถึง สิบ สิ่งพื้นฐานที่เราต้องรู้เพื่อช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้น จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกในช่วงเริ่มต้นเกม ให้เพื่อนๆมุ่งเน้นแต่การทำ quest ก่อนเลย ก็เน้น quest หลักๆไปที่ quest สีเขียว เพราะว่า quest สีเขียวในช่วงแรกเนี่ยจะได้ อี พี เยอะมาก และจะทำให้เราเลเวลไวอีกทั้ง quest สีเขียวส่วนใหญ่เนี่ยทำง่ายแค่เดินไปส่ง อาจจะตี monster บ้างบางตัว ในช่วงเลเวลนี้เราไม่จำเป็นต้องสนใจ quest สีเหลือง เราสามารถปล่อยผ่านไปได้เลยตามทางนะ แต่แค่จะมีบาง quest เท่านั้นที่ควรต้องทำอย่างเช่น quest เลี้ยงสัตว์เราจะได้สัตว์ขี่มาก่อน หรือจะเป็นพวก quest ปลูกพืชปลูกผักเขาก็จะมีสอน ส่วน quest ตามสถานที่อย่างที่เกิดนะครับไม่ต้องสนใจ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยเสียเวลาในช่วงแรกเนี่ย อี พี ที่ได้ก็จะน้อยมากๆ กับเวลาที่เราเสียไป เรารีบเลเวลแล้วก็ไปทำ quest หลักๆ ในอนาคตจะดีมากกว่าแต่ถ้าหลังจากที่เรา สามสิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วในจุดที่มี quest สีเขียวอยู่ มี quest สีเหลือง เราก็ควรที่จะต้องทำ quest สีเหลืองควบคู่ไปกับ quest สีเขียวด้วย เพราะว่า quest หลังๆจะให้ อี พี เยอะมากตั้งแต่ สี่พัน ห้าพัน ไปถึง เจ็ดพัน หลังๆนี่ได้เป็นหมื่นเลยนะ ก็ให้เราทำควบคู่ไปจนถึงเลเวล ห้าสิบ ได้เลยนะครับข้อที่ สอง เราสามารถอัปเกรดหรือยกระดับอุปกรณ์ที่เรามีอยู่ได้ แต่ต้องเป็นของที่มีคำว่า Explorer หรือบางอันให้เราสังเกตว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนมี เอ็กซ์ พี เราก็จะสามารถอัปเกรดอุปกรณ์ยกระดับได้ ซึ่งการอัปเกรดอุปกรณ์บอกเลยว่าเป็นตัวช่วยสำคัญมากที่จะทำให้เราเนี่ยเล่นง่าย เพราะว่าเราจะมีทั้งพลังป้องกันพลังโจมตีที่สูงมากขึ้น หรือถ้าใครย่อยทิ้งหรือโยนทิ้งไปหมดเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถหาซื้อได้จากร้านค้าเลยนะ มันก็จะมีพวกร้านค้าแบบนี้นะครับ ซึ่งก็เลือกเลยว่าเราจะเอาแบบเกราะหนักเกราะเบาเกราะหนัง เราจะได้ทุกชิ้นส่วนในราคาแค่ สิบ silver เท่านั้น ก็เดี๋ยวผมซื้อเซต wizard มาแล้วกันปลืบแล้วก็มาเปิด บึ้ง ในการที่เราอัปเกรดระดับนะครับ เราก็กดที่เมนูนี้เลย Gear Upgrade ใส่อุปกรณ์ที่เราจะทำการอัปเกรดเข้าไป แล้วก็ให้ใส่ Story Quest Infusion ก็จะมีตั้งแต่ rank หนึ่ง rank สอง ซึ่งส่วนใหญ่ตอนแรกเนี่ยเราทำ quest เราก็ได้มาอยู่แล้ว หรือเราตีมอนก็จะได้รับมา แต่ถ้าเราไม่รู้ว่าจะหาจากตรงไหนเราก็มาร้านค้า Generate Merchant ก็จะมีขายเหมือนกัน เลือกเอาได้เลยระดับหนึ่งระดับสอง ระดับสาม แล้วก็ต้องเตรียมใบ scroll Awakening ไว้ด้วยนะ ก็จะมีตั้งแต่เลื่อนระดับหนึ่งเลื่อนระดับสอง ส่วนการเลื่อนระดับสามเนี่ยเราสามารถหาได้จาก Cash Shop นะครับ จะอยู่หน้าที่สองนะ ซึ่งเขาขายฟรีอยู่ช่วงนี้ เป็นช่วงอีเวนต์ เกินซะเยอะแล้ว อัปเกรดให้ดูเลยดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะทำการอัปเกรดรองเท้าให้ดูปลื้บใส่รองเท้าเข้าไป แล้วก็ใส่ Story Infusion เข้าไปนะครับ แล้วก็กดยืนยัน ยกระดับ เปลี่ยนสีอุปกรณ์จากสีขาวก็จะเป็นสีม่วง หลังจากนี้ไม่พอนะครับ ให้เราเข้ามาที่เมนู Awakening เพิ่มเลเวลของอุปกรณ์ จากเดิมเลเวลของเราเนี่ยจะอยู่ที่เลเวลหนึ่งถึงห้าสิบห้า ใช่ไหมที่สามารถสวมใส่ได้ แต่ถ้าเราทำการยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งโดยใช้ใบ scroll Awakening สีของอุปกรณ์เนี่ยก็จะถูกลดลง แต่แน่นอนนะครับ ความสามารถก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ระดับเลเวลจะเพิ่มขึ้น ถ้า rank หนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า กดเข้าไปนะครับ Awakening บึ๋ง พลังเพิ่มขึ้นมาแล้ว แล้วก็ต่อมาให้เรากลับมาที่การเลื่อนระดับอุปกรณ์ ก็ให้ใส่อุปกรณ์ที่เรายกระดับเลเวลตะกี้มา แล้วก็ให้ใส่ Story Quest Infusion ใหม่ จะเป็น rank หนึ่ง rank สองก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้ใส่ rank สองดีกว่า ถ้าไม่มีซื้อเอาได้เลย แต่ผมมีอยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดแล้วกัน ปึ๊บ ใส่รองเท้าเข้าไป และใส่ของที่จะทำการเปลี่ยนสี ใส่เปลี่ยนสีเสร็จนะครับ กดแต่เราต้องมีเงินเตรียมไว้ด้วยนะ ในการที่เราจะเลื่อนระดับสี แค่นี้เราก็จะได้สีส้มมาใส่แล้วเห็นไหมแต่มันเป็นของที่เลเวล ยี่สิบ ถึง ห้าสิบห้า ถ้าในช่วงที่เราเลเวล สามสิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ย แนะนำให้ Awakening อีกรอบนึง แล้วก็ใช้ใบสีฟ้า ซึ่งใบสีฟ้าผมไม่มี ผมก็จะมาซื้อที่ร้านค้า Generate เนี่ย ด้วยราคาหนึ่ง Silver กดซื้อให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาทำการ Awakening ปึ๊บ ใส่ใบเข้าไป อุปกรณ์ของเราก็จะเป็นอุปกรณ์ระดับเลเวล สามสิบถึงห้าสิบห้า และแน่นอนนะครับเราก็ทำเหมือนเดิมเลื่อนระดับสีของอุปกรณ์ แต่ในที่นี้เนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะซื้อเป็นวัตถุดิบ rank สาม แล้วก็ใส่เกียร์ของเราเข้าไปปึ๊บ ใส่ของให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ระดับ unique ใส่เป็นของสีส้ม แน่นอนของสีส้มเนี่ยมันก็จะดีกว่าของสีเขียวที่ผมสวมใส่อยู่ แต่แน่นอนนะครับให้ใส่ไปก่อนในช่วงแรก นอกจากนี้ในกรณีที่เราเลเวล ห้าสิบ ขึ้นไปแล้ว เราสามารถยกระดับให้เป็นของเลเวล ห้าสิบ ได้อีกด้วย แต่ผมยังไม่ยกระดับแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าผมยกระดับไป ผมจะไม่สามารถสวมใส่ได้ และก็เลเวลผมไม่ถึงด้วย <laughs> ธนูก็สามารถทำได้นะ ข้อที่สาม ถ้าเกมนี้เราตาย เราจะเสีย อี พี ทางที่ดีอย่าตายแต่เราสามารถกู้คืน อี พี ที่สูญเสียไปได้นะครับ ถึงจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ ง่ายๆเลยก็คือให้เราเนี่ยเข้าไปคุยกับนักบวชนะครับ ที่อยู่ใกล้จุดเกิดที่เราอยู่ แล้วก็กดตัว G รับพร แต่ในการทำวิธีนี้เราจะเสีย Labor นะ แต่แน่นอนนะครับ ดีกว่าเสีย อี พี หลังๆเนี่ย การตายครั้งหนึ่งมันเจ็บและมันจุก อย่างน้อยๆก็ดีกว่าเราไม่ได้อะไรเลย ข้อที่สี่ ในแต่ละ map นะฮะก็จะมีจุดเคลื่อนย้ายในกรณีที่เรามี quest อยู่กลาง map เราสามารถใช้แท่นเคลื่อนย้ายได้ มันก็จะมีหลายวิธีเลยนะในการเคลื่อนย้าย มีตั้งแต่ส่งเราไปด้วยไอ้น้ำ เนี่ยยิงข้ามทวีปกันไปเลยทีเดียว <laughs> ส่งไปส่งกลับ แต่ถ้าวิธีนี้ช้าไป เราสามารถเปิดสมุด warp ได้นะครับ Teleport Book กดเลือกจุดหมายที่เราจะไป ถ้าเราเคยไปแผนที่นั้นๆมาแล้ว map นั้นๆมาแล้ว เขาก็จะมีชื่อเมืองบอกสถานที่บอก หรือเราจะดู location ก่อนก็ได้ เมื่อเราจะไปจุดนั้น เราก็กดจุดที่เราจะ teleport แล้วก็กดเปิดประตู warp เปิด gate สู่เมืองต่อไปปึ๊บเพียงแค่นี้ หรือว่าเราจะไป map อื่นหรือแผนที่อื่น เราก็สามารถขึ้นเรือเหาะของจุดนั้นๆได้ จริงๆก็ยังมีอีกหลากหลายระบบ เราไม่จำเป็นต้องเดินเองเลย เพียงแค่นั่งรถนั่งเรือขึ้นเรือเหาะ การที่เราจะดูว่าเรือเหาะมาไม่มา มันจะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ เวลานั้นเราสามารถกดดูก่อนได้ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดว่าเรือเหาะจะมาตอนช่วงเวลาไหน อยู่ตรงไหนเนี่ย เข้าเทียบท่าแล้วเรือเหาะ ขนาดนั้นเลยนะ ปึ๊บ ย้อนสะพานมาทับตายไหมเนี่ย ปล่อยขึ้น อ่ะก็รอเลยครับ ปึ๊บเดินทางข้ามมาสู่อีกเมือง <laughs> กลาง map กลาง map กลางทวีปนี่แหละก็คือการขึ้นเรือเหาะเหมาะกับการที่เราขนเสบียงมาด้วย trade ลานของอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถใช้พาหนะพวกนี้ได้เพราะว่าการที่เราแบกสัมภาระอยู่เราจะไม่สามารถวาร์ปได้นั่นเอง ห้า การที่เราตกจากที่สูงถ้าเลือดเราเต็มอยู่ยังไงก็ไม่ตายนอกจากว่าเลือดเราเหลือน้อยนะฮะเดี๋ยวผมตกให้ดูเลยปลื้บ บึ๊บ เห็นไหม ไม่ตายแต่ถ้าตกอีกทีเรียบร้อยหัวข้อที่หกการเปลี่ยนภาษาเกมหลังจากที่เราล็อกอินเกมเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะเข้าหน้าสู่เกมจะอยู่ที่ launcher ตรงนี้ก่อนใช่ไหมครับสำหรับเมนูการเปลี่ยนภาษาก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับเราสามารถเลือกภาษาอังกฤษภาษาไทยหรือภาษาอินโดนีเซียได้ต้องเปลี่ยนก่อนเข้าเกมนะครับหัวข้อที่เจ็ดการเติมเงินเกมนี้ก็มีของ cash ขายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของม้วนคัมภีร์กล่องเก็บของสัตว์สะพายหลังอะไรพวกนี้นะครับก็มีของค่อนข้างหลายอย่างอยู่และบางอย่างเนี่ยเป็นส่วนช่วยสำคัญมากที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ craft พวกของอัปเกรดได้เอาเหรียญไปซื้อของเฉพาะได้เอามาช่วยเพิ่ม labor อื่นๆอะไรประมาณนั้นนะครับในการที่เราจะเติมเงินเราต้องเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของเขาก่อน LINE Port ให้เราทำการล็อกอินให้เรียบร้อยกดที่เมนูล็อกอินจะมีคำว่าเติมเงินขึ้นมาเราก็กดเติมเงินการเติมเงินนี้เราสามารถจ่ายผ่านและปิด LINE Pay ได้นะครับหรือว่าเราจะจ่ายด้วยบัตรเครดิตก็ได้เหมือนกันแต่เป็น ยู เอส นะหรือว่าจะเติมเงินด้วยบัตรเติมเงินก็ได้นะครับก็จะเป็นวันทุกข้อ Cash Card เลือกเอาได้เลยแต่ถ้าใครมีและปิด LINE Pay อยู่แล้วเนี่ยค่อนข้างง่ายเติมใส่ที่ ไอ ดี ของเราก่อนหลังจากนั้นนะครับให้เรากดมาที่ Cash Shop และเลือกหัวข้อรับ อี เอ็กซ์ Cash แล้วก็กด Confirm เขาจะพาเรามาหน้านี้แล้วก็ให้เรากดเลือกเติม Cash ถ้าเรามีเงินอยู่แล้วเนี่ยเรากดเลือกได้เลยเอา หนึ่งพัน สามพัน ห้าพัน หมื่นหนึ่ง หรือเอา ห้าแสน อ่ะผมกดให้ดูนะครับปึ๊บ กดเติม Cash นะครับเพียงแค่นี้ อี เอ็กซ์ Point ของเราเนี่ยก็ได้เพิ่มขึ้นมาแล้ว ห้าพัน เพราะว่าผมกดไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เวลาเราเข้าเกมมา อ่ะก็จะขึ้นอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อย ผมมีอยู่แล้วไงแค่นี้เราก็สามารถซื้อของได้ตามที่เราชอบแล้วนะครับอยากซื้ออะไรซื้อได้เลยถ้าแต้มมีเพียงพออันนะหัวข้อที่แปดก็จะเป็นพวก quest บูซอล quest board quest ประกาศอะไรพวกนี้มันอยู่ที่ quest board quest นั้นๆบางทีมันก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่างอันนี้เขาก็จะให้เรารวบรวมหนังหนึ่งร้อยอันเราจะซื้อเอาจากตลาดก็ได้นะ <laughs> แต่ผมว่าถ้าซื้อตอนนี้น่าจะแพงนะครับหนังหนึ่งร้อยอันเอาเรื่องอยู่เหมือนกันหรือว่าเราจะไปผลิตเองเอาก็ได้คือช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ก็ควรรู้ไว้ว่าของตอบแทนที่ได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะบาง map พังแผนที่นี่ถือว่าเป็นส่วนช่วยสำคัญมาก ถ้าเป็นการผลิตเนี่ยเราสามารถผลิตได้จากโต๊ะตัวนี้เลยครับแต่เราต้องมีของก่อนนะ ต้องมีวัตถุดิบ ต้องมีวัตถุดิบ ต่อมาหัวข้อที่ เก้า เราควรที่ต้องขุดแร่ติดไว้ ถ้าเป็นพวกแร่เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นแร่ระดับสูงเนี่ยเราอาจจะยังขุดไม่ได้ เราต้องไปเพิ่มเลเวลก่อน ในส่วนของการเพิ่มเลเวลเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาพูดกันอีกทีนึง เพราะว่ามันค่อนข้างยาวเกี่ยวกับการ craft ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นจุดอย่างนี้ไม่ใช่นะ ต้องเป็นสีดำๆ ส่วนใหญ่มันจะมีจุดที่ตายตัว แต่แค่จะสุ่มเกิดไปเรื่อยเท่านั้นเอง เราก็ขุดติดไว้นะครับ ถ้าอยากได้เงินหน่อยนะ ทำวิธีนี้ก็ได้นะครับ บางทีอาจจะได้ของไป อ่า craft แร่ระดับสูง ต่อแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องที่ สิบ เรื่องที่ สิบ นี้ก็คือการตั้งปุ่ม skill ในกรณีที่เรามี skill เยอะหรือว่าช่อง skill ไม่เพียงพอ แล้วสามารถทำการเพิ่มช่อง skill เพิ่มเติมขึ้นมาได้ ก็ให้เราเข้ามาที่เมนู และเลือก option เลือกในส่วนของหัวข้อ shortcut แล้วก็เลือก show bar bar หนึ่ง bar สอง บาร์สามอ่าในกรณีที่ผมเอาบาร์ออกนะครับ ช่อง skill ก็จะหายไป แต่ถ้าผมทำการเพิ่มบาร์เพิ่มเติมมากขึ้น ก็เพิ่มอีก สอง ช่องเลยดู เห็นไหมแค่นี้เราก็สามารถเอา skill ที่คิดว่าไม่ค่อยได้ใช้งานเนี่ย มาลงเพิ่มเติมเข้าไปได้แล้วนะฮะ อืม แต่ไปเลย และนอกจากนี้นะครับในการเพิ่มช่องแล้ว เรายังสามารถเพิ่มปุ่มเพิ่มเติมได้อีกด้วยสำหรับการเพิ่มปุ่มก็ให้มาที่หัวข้อ Key Setting และก็เลือก Shortcut Bar อ่า เราจะเพิ่มตัวเลขลงไปในช่องไหนก็จัดไปได้เลยนะครับ ในกรณีที่ผมอยากใส่บาร์ที่ สาม เป็น เอฟ แปด อืม ก็สามารถทำได้ หรือว่าใส่บาร์ที่สองนะครับ อ่า เป็นตัว P ผมก็สามารถทำได้ฮะ เห็นไหม มันก็จะขึ้นตัว P หรือ เอฟ แปด อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็คือการเพิ่มช่อง bar skill นั่นเอง และนี่ก็คือ สิบ หัวข้อนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่ว่าเราควรจะทำอะไรบ้างเผื่อใครติดปัญหาอะไร หรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ดีกว่ากับเกม ArcheAge ลิงก์โหลดก็อยู่ใต้ล่าง description ไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลย ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่พันหน้า